มีเด็กชายรวยกับเด็กชายจนที่อยากเล่นด้วยกัน แต่พวกเขาไม่สามารถเข้าใกล้กันได้ เพราะเท้าของทั้งคู่ถูกผูกติดไว้กับรางรถไฟคนละเส้น รางของเด็กชายรวยพาเขาไปสู่เมืองที่สวยงาม ส่วนรางของเด็กชายจนพาเขาไปยังเมืองที่ยากจน เมื่อเติบโตขึ้น เด็กชายรวยได้รับการศึกษาอย่างดี ขณะที่เด็กชายจนต้องลาออกจากโรงเรียนและทำงานหนักตลอดเวลา ในเมืองที่ยากจน ผู้คนต้องทำงานตลอดชีวิตเพื่อเลี้ยงชีพ แต่ในเมืองที่ร่ำรวยผู้คนกลับใช้ชีวิตอย่างเพลิดเพลิน วันหนึ่ง เด็กชายรวยมองเห็นเพื่อนเก่าของเขากำลังดิ้นรนอย่างลำบาก เขาอยากช่วยแต่ไม่สามารถทำอะไรได้ เพราะยังติดอยู่กับรางรถไฟ ด้วยความพยายามอย่างมาก เขาจึงดึงเท้าของตนออกจากรางได้สำเร็จ และตัดสินใจออกจากเมืองอันสวยงาม เพื่อไปตามหาเพื่อนในเมืองที่ยากจน เมื่อพวกเขาได้พบกันอีกครั้ง เด็กชายจนดีใจอย่างสุดหัวใจ เด็กชายรวยยื่นมือเข้าช่วยเหลือเขา และไม่นานนักผู้คนอื่นๆ ก็เริ่มพยายามดึงเท้าของตนออกจากรางเช่นกัน สุดท้ายผู้คนจากทั้งสองเมืองก็รวมตัวกัน และใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข